กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พอเที่ยงเดินทางไปที่อำเภอกันทรลักษ์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะจะไปติดตามตัวเลขกับปูเจกกับอาจารย์ต้อม จะไปถามมึงความฝันอาจารย์ต้อมงวดที่ผ่านมากะเฉียดไปครับท่านผู้ชมเนาะจะลองไปถามมึงอีกว่าปูเจกมาหาเราบอกให้ตัวเลขให้พี่ให้น้อง มาเสี่ยงโชคลองเบิ่งหรือยังครับผมเนาะหรือว่าเป็นแนวทางไปครับท่านผู้ชมว่าระยะห่างก็เดินทางไปที่อำเภอกันทรลักษ์ไปหาอาจารย์ต้อมอยู่ที่หน้าที่มีศาลปูเจกเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวเจอกันที่ท่านผู้ชมครับผม กราบสวัสดีครับลุงต้อมกราบสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อุ้ยรถกระติดครับท่านผู้ชมเมื่อกี้นี่
<laughs> เนี่ย
เกือบแม่นบ่ได้เมื่อ
ดีได้ที่อยู่ ดีได้ที่อยู่เนาะ
อยู่บ้านอยู่วัดบ้านโนนแดงกับแม่นฝนตกห้ำครับ
รถติดลม
เออ
บักแข้งหนึ่งมาหาสวนลุงต้อมบัดนี้กะรถติด โอ้ยยังโชคดีอยู่เนาะยังขึ้นได้อยู่เนาะ ครับผมบุกบันเข้ามาหาลุงต้อมฮอดอันเถียงหน้ามื้อนี้จะมาสอบถามเบิ่งความฝันลุงต้อมว่าปู่เจกมาหามาบอกแล้วบ่
ไปซอยซุปวะ
มาหรือยังงวดนี้
มาสองรอบแล้ว
มาแล้ว
มาสองรอบแล้ว
ครับ
โอ้เที่ยวนี้มาสองรอบเลยครับท่านผู้ชม
มาสองรอบ
เพิ่นมาว่าจังไดแน่ลุงต้อม
มา ให้ปีกล้วยนอหนึ่ง
เอาเพชรหยังปีกล้วย
ปีกล้วยให้แกะต้มเพิ่นว่า
เฮ้ยจะไปต้มปีกล้วยอยู่หั่นสิบ่กินหูสนอกสลามน้ำหมูบ่
เออ
ให้กินแต่ปีกล้วยน่ะบ่
<laughs> ให้เมื่อคืน
มาบอกเลข
เออเมื่อคืนก็ให้ลูกชายผู้หนึ่งผู้ชายให้นอน เขาโรงเรียนน่ะให้นอนเพิ่นว่าอิ่มแล้วก็นอนให้นอนนำ
ลูกชายน้อย
ข้าง ลูกชายน้อย
ประมาณอายุหลายปานใด
ซ้ำหลานเจ้านั่นล่ะใหญ่แล้วล่ะเออ
โอ้ อายุ10 กว่าปีแล้วครับบ่แม่นลูกบ่แม่นเด็กน้อยแดงๆเนาะ
เออ ครับใหญ่แล้วเขาโรงเรียน
มานอนนำเฮ็ดหยัง
ให้นอนเพิ่นว่าให้ลูกชาย ให้มีหมู่เพิ่นว่า แกะเพิ่นว่าเบิดมื้อวานเพิ่นว่าแกะปีกล้วยหน่อหนึ่งแล้วก็ให้แกะแล้วก็ต้มเพิ่นว่า
ให้ต้มปีกล้วยนั่นกิน
เออ
พากันบ่ถือหลายเลขนั่น
เออต้มปีกล้วยกินเพิ่นว่า <laughs> หน่อเดียวนี่ล่ะมันหน่อก็หน่อน้อยๆ
โอ้ย น้อยน้อยน้อย
<laughs> จ่อยๆอุ้ยก็ให้หน่อน้อยแต่หน่ออันนี้ล่ะแกะต้มไปซุปไปเพิ่นว่า
ค่ะ
เออ ก็แต่ว่าเจ้าของก็คิดอยู่ว่าอันหนึ่งสิมาคิดว่านะ แกะก็เก้าหนึ่งเก้าแกะง่ายๆ
โอ้แกะกะเก้า
เออแกะให้แกะ
ตีคือหนูเลย
ปีกล้วยอันหนึงก็คือหนึ่ง
เออ
หนูก็คิดว่าหนูจะตีแต่ว่าแตกต่างนิดนึง
เออ
หนูบ่ได้จับจุดหมองแกนะหนูไปจับตรงปีปีกับแปด
เออ เออ
หนึ่งกับหนึ่งแต่ว่าลุงตอบว่า91นะคะเนาะ
เออแต่มันก็แก้ได้สองอย่างเนาะปีกับแปดอยู่
แกเก่า ค่ะ
เออกล้วยกับเก้า
อืม เป็นมือแรกบ่นี่หรือว่ามือสอง
มือแรกมือสองมื้อคืนนี่เพิ่นให้ลูกชายให้มาอยู่นำเพิ่นว่า
ค่ะ
อ๋อ
ลูกชายผู้ชายบ่ให้ผู้หญิงดอกให้ผู้ชาย
โอ
ให้ผู้ชายมาอยู่น้ำลุง
้
เออ
ต้อม
เออ ให้นอนข้างนี่ล่ะ นอนติดกันเพิ่นว่าให้นอนข้างไปเพิ่นว่า ผู้ชายแต่ว่ามันคล้องจองกับมือแรกอยู่ปีกล้วยนอหนึ่งเนาะ
ค่ะ
มือสองมื้อคืนนี่เพิ่นก็ให้ลูกชายมาอยู่นำ ผู้หนึ่ง
คนหนึ่ง
แต่
เป็น เด็กน้อยเด็กทารกเลยบ่คะหรือว่าเป็น
บ่ใหญ่แล้ว
ในซัมส
โอ้ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว
ตาดา
ใหญ่ๆเกือบสิพ่อยเพ่แล้วล่ะใหญ่แล้วเด็กมันบ่แม่นเด็กน้อยเด็กใหญ่แล้วล่ะ ผู้เดียวคือกันเพิ่นว่าให้ผู้เดียวนี่ล่ะ
ค่ะ
แต่เจ้าของคิดว่าหนึ่งต้องมา
หนึ่งต้องมา
หนึ่งต้องมาเห็นบอกบางหันว่า8บ่ฮู้8หยังก็เอา80 <laughs> แต่ว่าซื้อ3โต803อยู่เขาตัดเอาเขาก็ได้อยู่ ซื้ออยู่803แต่ว่าบ่ได้เอา83
ค่ะ
แต่เสียดายเนาะ
โอ้ย
ลุงต้อม
ไอ้แพ้ว่าปิ้ง8เนาะซับ3เพิ่นว่าพ่อเด้อไปตีเบอร์ถอกเบอร์ถูเพิ่นว่าเอา
อ๋อ ก็ว่ามาปิ้งอยู่หน้าศาลนี่แหละก็ว่าคือว่าใส่กับศาลแล้ว
ง่ายๆ
ก็เป็น829แล้วเนาะ ก็เพราะแต่อันบัตรเลขที่เพิ่นอันเลขที่ศาลเพิ่นก็ 29
กะโอ้ยให้เฮ็ดจังใดเนาะเพิ่นว่าให้แกะเปลือกเนาะ แกะเปลือกแล้วก็ไปต้มเพิ่นว่านอนน้อยๆนอนนั่นจ้อยๆ
เป็นหยังเพิ่นคือบ่ค่อยบอกลุงต้อมเป็นตัวเลขเดี๋ยวนี้ฮะ เฮ้ยเป็นหยังไงจะตีเอาแต่สิตีได้จักเทื่อ
มันบ่ได้จักเทื่อดอกว่าเนาะ
เป็นหยังคือบ่บอกเป็นตัวเลขตัวหยังให้ง่ายๆกว่านี้เนี่ยเป็นหยังอันปีกล้วย แต่ว่าก็ถือว่าง่ายอยู่เด้อครับท่านผู้ชมปีกล้วยเนาะ
แต่มันก็ซอกซ่อนอยู่หัวค่ำเพิ่น294เพิ่นว่า ตอนหัวค่ำนะ
อีหยังคือว่า294
เลข294แล้วก็ จังให้ปีกล้วยพ.ศ. 294ก็เอาปีกล้วยน้อยไปแล้วก็แกะต้มเพิ่นว่านะ
โอ้294แล้วก็ให้ปีกล้วย
294แล้วก็ปีกล้วยนอนึงนอน้อยๆจ้อยๆเพิ่นว่า อัน249
294
294แล้วก็ให้ปีกล้วยแถมปีกล้วยนอนึง เพิ่นให้มาทั้งต้นได้ให้หักเอา จ้อยๆบ่ให้อ้วนดอกว่าอุ้ยหยังสิจ้อย ซ้ำนี่ล่ะปีกล้วยแล้วก็แกะต้มไปเพิ่นว่าสุกกินไป
กินแบบกล้วยๆเอาแบบกล้วยๆงวดนี้ กล้วยๆมันก็เป็นเก่าหนึ่งคือว่าละปีกล้วยปีหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เก่าหนึ่งปีกล้วย
กล้วยกับเก้า
แต่ในใจคิดว่า3มาแล้วมันต้องมาอีกนะคิดว่านะ3กับ4นะคิดว่า เพราะว่าเพิ่นเห็นบอก8เนาะเพิ่นก็ทีว่าสั่นนะ ตามสังเกตเบิ่ง
โอ้แต่เพิ่นบอกว่าอันอีหยังปี2 249 294 294
249ปี 294แถมปีกล้วยนอหนึ่ง ให้มาทั้งต้นเลยได ต้นกล้วยนะมาทั้งต้นเลยก็ให้ฮักแกะต้มเพิ่นว่า
โอ
อืม้ มาทางต้นแต่ว่ามีปีอยู่หน่อเดียว
นอเดียว
อ๋อค่ะ ก็เป็นก็
กล้วยกล้วยบ่มีใดมีแต่ปีใดบ่มีตัวกล้วยใด หย่อนลงมาเลย
มีแต่หัวปีอย่างเดียว
หัวปีอย่างเดียวสิบ่มีกล้วย สิบ่มีหน่วยดอกเพิ่นก็หย่อนลงมา
ปีกล้วยปีกล้วยกับเก่าคือว่าล่ะครับท่านผู้ชม91นี่จะเป็น98ว่าปีกล้วย
เนาะ
<laughs> เอา
อาจจะเป็น9181มั้ง
โอ้9181
แม่นนะคะ
9181จังซั่นน่ะ
เพราะ ปีกับแปดเนาะลุงต้อมเนาะแต่ว่าของลุงต้อมเป็นแกะ
แต่พอเมื่อคืนเพิ่นว่าชายลูกชายก็ ชายสามเด้อเพิ่นว่าเนาะลูกชายให้ตีสามบ่ต้องไปตีแนวอื่นชายสาม ก็ว่าคือว่าชายสามเอ้าก็มันใหญ่แล้วเนาะ
ใช่สามจะไปตีใส่กับหยังบัดนี้ตีใส่กับปีกล้วยบ่
นอนเด้ กับเพิ่นนอนเนาะให้นอน สั่งให้นอน มันก็นอน
อาจจะเป็นเด็กอันเด็กผู้ชายหรือเปล่า
เมื่อคืนล่ะบัดบ่ปีกล้วยแล้วเมื่อคืนแหละเด็กผู้ชาย
งง ก็ยัง
เอาให้นอนนำไปให้เพิ่นว่า
งงน้ำความฝันลุงต้อมดูครับท่านผู้ชมว่าเที่ยงแต่ว่าจับใจความได้แต่ว่าปีกล้วยนี่นะครับท่านผู้ชมปู่เจกับปู่ยีกล้วยมาให้ต้มให้แกะต้มมาสั่น จักสิแปลใส่ตัวใดแน่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าคัน
ปี 8ปี9 ปี1 เนาะ
แต่ว่าปีกล้วยมันก็มีแต่8191แล้วปีหัวหนึ่งเนาะ มันก็เป็น 8191ว่าปีกับ8กล้วยกับ9
แม่น
1ก็คืออันหนึ่ง
เพราะว่า ให้แกะเปลือกแกะมันก็ต้องเก่าอยู่แล้วบ่ตีแนวอื่นเนาะ
แมน
แม่นค่ะ
ก็กล้วยกับเก้าคือเก่าหั่นล่ะแกะกับเก้าคือเก่า
เพราะว่า คันว่าให้ขึ้นแต้มลงแต้มก็ นอน1กับ1ปีกับ8เนาะปี8 ปี9
ก็ 8191แล้วลุงต้อม กับสาม
เขาว่าให้ขึ้นแต้มกับ 13
สาม โอ้13
โอ้เด็กหน่อยผู้ชายให้ตีเป็น3
ตีเป็น3
แล้วก็นอนหนึ่งแม่นบ่คะ
นอน 1โอทานอนมันคือเด็ก1ให้เป็น13
นอน
หรือว่า
91 13
1 113ที่นอนคู่กับผมเนาะ
113 <laughs> บ่จักคือกันเนาะครับท่านผู้ชม
ก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
หมู่จักคือกันแต่ว่า
แต่ว่า ไส้3นี่ล่ะไส้ 2
ความฝันลุงต้อมมันก็มีปีกล้วยปีหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมที่ปู่เจ๊ไขมาเนาะ
คันของวังหันของ 32เนาะ
ค่ะ
ก็สั่นคันวังหันของ ว่านอนเนาะ
ค่ะ
ไส้2 2 3เนาะ3 2คันว่าจังสั่นของ แต่ว่ามาจับใจความที่เพิ่นมาเน้นโตปีกล้วยนี่ล่ะ
โอ้เน้นตรงตัวปีกล้วย
ตอนนี้แบบเพิ่นล่างๆนะมัน
คันเน้นตัวปีกล้วยเขาก็บ่ต้องไปตีหลายแล้วก็ตีแต่8191ไปเลยล่ะ
อืม
เนาะ
แม่นค่ะ 8191กับอันนี้หยังนะ
แม่น
3
อัน294
294
294
294กับ8191เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เนาะค่ะเนาะ
ว่าตัวเพิ่นว่าปีพศนั่น294ว่าซั่นก็ให้ปีกล้วยมาหัวหนึ่ง
ลงแต้มเนาะ
ค่ะ
มันก็น่าจะจับจุดเด็ดตรงนี้ล่ะเด็กน้อยมานอนก็สิแปลว่าจังไดเนาะครับท่านผู้ชมมันก็น่าจะเป็น
ก็น่า
ปีพศ 294ปีสิบ่มีกล้วยเพิ่นว่านะปีสิบ่ให้มีกล้วยให้มีแต่ปี
ชุดนี้ล่ะ ว่ามีแต่ปี
ให้มีแต่ปีสิบ่ให้มีกล้วย
บ่ว่ามีบ่มีหน่วยกล้วย
บ่มีหน่วยกล้วยให้มีปีหย่อนลงมาเลยยาวๆเลย
เอา เข้าใจแล้วบัดนี้
เออ
แต่ว่าตามที่พ่อเที่ยงแปลกับลุงต้อมนี่ก็แปลบ่น่าจะเกินนี่ครับเป็น 8191เนาะแต่ว่าท่านผู้ชมแฟนช่องจะแปลแนวใดก็ลองเขียนคอมเมนต์ใต้คลิปมาบอก
เออ
แสดงความคิดเห็นกันมาเบิ่ง
แสดงความเขียนได้เนาะไอ้ไม่ได้เนาะเพราะว่าเฮาอยากแชร์ประสบการณ์ใส่กันแม่นบ่แชร์ความคิดเห็นใส่กัน
แม่นนะคะท่านผู้ชม มาแชร์ความคิดเห็นใส่กัน
แม่น เพราะว่ามันเป็นความฝันแนวนี้พอเที่ยงก็บอกบ่ได้มันบ่คือครูบาอาจารย์เพิ่นเขียนให้
แม่นนะคะ
ครับเฮาก็เบิ่งเพราะว่าบางท่านอาจจะแปลได้ตรงเป๊ะๆก็ได้เพราะพอเที่ยงเห็นหลายครั้งที่ FC แปลได้ดีกว่าพอเที่ยงแปลเขากว่าพอเที่ยง
เจก พอแม่นปีก็เอิ้นเจกคือกันกล้วยก็เอิ้นเจกเนาะเจกก็7 719 718นี่ล่ะ
บ่เอานี่ละ
เนาะ สองโต
719 718มันเว้ายากเอา
เนาะ
9181นี่ละ
เนาะ
อาจารย์เพิ่นก็บอกกันเด้
สองโตก็สร้างเนาะ
294นั่นดิปีพศ
เออเนาะ
294มันบ่มีดอก
ปีพศ294
มันบ่มีปีพศนี่มันต้องมี
บ่มี
เออ
2459 2499จังซี่คืออยู่อันนี้เพิ่นบอกว่า 294ก็ปีกล้วย
เออ 97 98 294เพิ่นว่า
294 ปี ที่บ่มี ปีกล้วยบ่มีปีกล้วยบ่มีหน่วยกล้วย
บ่มีหน่วยกล้วย
เอาครับเดี๋ยวจะให้แอดมินของเฮาให้แอดมินไอเพิ่นเขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอเนาะ
ไอ้แก่จังใด
ตัวความคิดที่พอเที่ยงว่าน่าจะเป็น8191หรือว่า294เดี๋ยวให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งเพราะว่ามันเหลืออีกหลายมื้ออยู่แต่ก่อนเฮาจะเดินทางไปเดินทางกลับเฮาก็ขอขอบคุณลุงต้อมครับผม
ขอบคุณลุงต้อมค่
ก็
ที่ให้ความฝันดีๆตัวเล็กๆให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้ลองเอาไปพิจารณาอีกครั้งนึงให้แค่เป็นแนวทางเนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้แค่เป็นแนวทาง
ะ
หากมีคนชื่นชอบถ้าท่านใดบ่มักก็ให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนาน ครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับผมเนาะ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของลุงต้อมของงวดวันที่16กันยายนพศ2565ครับผมลุงต้อมฝันโปรเจกต์เอาปีมาให้บอกพศล่ะเนาะพศ294บ่มีเลยครับพศ294พอเที่ยงผมเคยได้ยินคันมันเป็นเลข4ตัวนี่มันอาจจะมีอยู่แต่ว่าเลข3ตัวนี่บ่มีก็คล้ายๆว่าโปรเจกต์บอกบ่ครับท่านผู้ชม294แต่เพิ่นก็เอาปีกล้วยให้ลุงต้อมปีนึงว่าเอาไปแกะเปลือกออกก็ต้มกินว่าซั่น พอเที่ยงได้แปลให้เป็นปีกล้วยนี่ปีก็เป็น8ถ้ากล้วยก็เป็น9แกะก็เป็น9หัวเดียวก็คือหัวก็คือ1ก็เลยตีให้เป็น9181แล้วก็294เนาะครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของลุงต้อมประจำของงวดวันที่16กันยายนพศ2565ไผมักก็ลองพิจารณาเบิ่งครับบ่มักให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานพอเที่ยงมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับแนวทางของฉลากกินแบ่งของรัฐบาลแนวทางของงวดวันที่16คลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเฮงรวยๆกันสุขทุกคนเนาะครับผมเนาะไปละครับ